รูปาวจรกิริยา สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน พระขีณาสพเจริญรูปาวจรฌานเป็นกิริยาไม่ใช่กุศล ไม่ใช่อกุศล และไม่ใช่กรรมวิบาก แต่เป็นทิฏฐิธรรมสุขวิหาร สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ ละถึงอยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะมีในสมัยนั้น ละถึงสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต ละถึง สี่ร้อยเก้าสิบห้า ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน พระขีณาสพเจริญรูปาวจรฌานเป็นกิริยา ไม่ใช่กุศล ไม่ใช่อกุศล และไม่ใช่กรรมวิบาก แต่เป็นทิฏฐธรรมสุขวิหาร บรรลุทุติยฌาน ละถึงบรรลุตติยฌาน ละถึงบรรลุจตุตถฌาน ละถึงบรรลุปฐมฌาน ละถึงบรรลุปัญจมฌานที่มีปฐวีกสิณเป็นอารมณ์ ละถึงอยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะมีในสมัยนั้น ละถึงสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต ละถึง รูปาวจรกิริยาจิต จบ